ไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
สวัสดีครับ
ร้อยคะแนน
สวัสดีครับ
จริงๆแล้วมันเก้าสิบเก้าคะแนนแต่ครูแถมให้หนึ่งคะแนน
ก็ วันนี้นะครับ
ใช่
เราก็กำลังเรียน
แถมบวกฟรีไปหนึ่งคะแนน
Phonology.
นะฮะ
กำลังเรียนหนังสืออยู่ครับ เดี๋ยวนี่ครับสอนโดยคนนี้
แต่คนที่
นี่
คนที่ทำได้ก็ได้นะ
คนนี้เลยครับ
เออก็ตอบถูก
บรรยากาศในห้อง
อ้าวครูต้องไปเช็คก่อนแต่ว่าเอาให้ดูว่า
คนนี้ครับ อย่าไปกินข้าวกับเขาเชียวนะครับ
นะฮะ ใกล้ความจริงแล้ว
ระวังข้าวแข็งครับ
นะ ก็คือแค่เช็คข้อพวกนี้เท่านั้นเองนะคะ ก็เสร็จ
เขาเป็นผู้โดดเดี่ยว
น่าจะ อาทิตย์หน้าน่าจะบอกแล้วทีนี้ครูกำลังมาคิดว่า
กลับมาเราดีกว่า นี่นะครับ
หลายคนไม่ตั้งใจทำ
<laughs> เปิดหนังสือเรียนครับ
นะฮะ
อย่างบ้าคลั่ง
หลายคนไม่ตั้งใจทำข้อสอบ
เล่นโทรศัพท์โอ้นี่ก็หลบมุม
เพราะฉะนั้น กำลังจะคิดว่าจะให้ซ่อมดีหรือไม่ให้ซ่อมดี
ครับสำหรับพวกเราวันนี้
นะ
จะมีการ
เออ เอาว่ายังไง
ปาร์ตี้
เงียบเลยว่ะ
หลัง
ไม่มี defend ตัวเองเลยนะ
หลังเรียนเสร็จนี้นะฮะเย็นนี้เราจะกินเบียร์กันหนึ่งลัง
แต่กำลังคิดว่าจะให้ซ่อมหรือไม่ให้ซ่อมดี
ผมเลี้ยงเอง
เต็มเต็มเต็มครับ
เชียร์ให้
ก็
ไอ้พวกที่ตะโกนดังๆให้กลัวกลัวซ่อมนะ
เดี๋ยว ของวันนี้ต้องไปแล้วครับ ต้องเรียนกันแล้ว สวัสดีครับ
โอเค